มีความฝันอยากจะเป็นนักแสดง อยากจะเป็นศิลปินนะครับ อยากจะ หาโอกาสหาช่องทางเข้าค่ายต่างๆ พี่จอนนี่จะมาแนะนำและให้แทนกกกล้วยช่วยแนะนำ วิธีคิดวิธีการตัดสินใจการวิ่งเข้าหาโอกาสการได้รับโอกาส ครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องแทนกกกล้วยที่เคารพรักทุกท่านครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องน้องชายที่น่ารักของผมไปด้วย กับวันนี้ หนึ่งปีครบหนึ่งปีเต็มที่น้องชายผมคนนี้มาร่วมชายคาคุยเสียกโปรดักชั่น คุยเสียกเรคคอร์ดนะครับอ่ามือนี้มึงทางไงยังไกลกูแดแมงสถานการณ์บดีนะครับ ช่วงโควิด ก่อนโควิด ก่อนจะวิกฤตโควิดน้องก็อยู่กับผมมาตลอดจนมาช่วงวิกฤตรุนแรงก็อยู่น้ำกันมา เบิ่งแย่งตรวจอุณหภูมิร่างกายตรวจไข้ตรวจหยังแน่มือไอยอมพ่อเราเรื่องไหน
ยกเราครับ
อ๋อยกท้องกัน
มันเป็นมันเป็นหอน
ไม่เป็นนอนฮอดวะเออนะครับมื้อนี้สีสัมผัสมันครับอยากมีน้องๆหลายคนนะครับที่อยาก มีความฝันอยากจะเป็นนักแสดง อยากจะเป็นศิลปินนะครับอยากจะ หาโอกาสหาช่องทางเข้าค่ายต่างๆพี่จอนนี่จะมาแนะนำและให้แทนกกกล้วยช่วยแนะนำ วิธีคิดวิธีการตัดสินใจการวิ่งเข้าหาโอกาสการได้รับโอกาส การรักษาโอกาสมันเป็นแบบไหนอย่างไรขออนุญาตก่อน แอบถ่ายนะแอบถ่ายนะ ตัดมาทางนี้อันนั้นไม่มีประโยชน์ปล่อยมันกินข้าวไปก่อน แอบตัดได้
มื้อนี้ เมนูนึ่งไก่ครับเมนูนึ่งไก่ หมด หมดแล้วครับเหลือหนึ่งเด็กกระดูกครับ
เออดูนี่ฝีมือสาธิตตายต่ำนะครับนี่ครับอีหลีครับโอ้เสียบหลายเออไก่หนึ่งไก่อ่ามือหนึ่งไก่สูตรสาธิตตายต่ำจังสีเลย นะครับเนาะ ครบรอบหนึ่งปีมื้อนั้นเดี๋ยวไอ้ทำเนี่ยเอ่อ ไอ้ที่ต่อไปเนี่ยเนาะ
ครับ
เออมึงหันบ่ได้รับสายเนาะ
ครับ
เป็นนักแสดงสังกัดผมที่ผม อ่าแคสมานะครับแคสมาร่วมงานนะครับคือด้วยก่อนหน้านั้นผมจะเล่าให้ฟังไอ้แทนเนี่ยมันเคยมาหาผมที่ทุ่งนา มันเป็น เอฟ ซี มันมีผมเป็นไอดอล ทุกครั้งที่มันโพสต์มันจะโพสต์อยู่ตลอดว่าเอ้ย เฟซบุ๊กมึงยังได้ครับเผื่อมีคนอยากติดตาม
สอทอบ้านนอกครับ
สอทอบ้านนอกนะครับอ่าชื่อชื่อชื่อเฟซน้องมันนะครับสอทอบ้านนอกนะครับก่อนหน้านั้นจะย้อนกลับไปมันเคยมาหาผมมันมาเที่ยวทุ่งนา มันมีทั้งคอลเลกชันหมวกผมทุกรุ่นมีเสื้อยืดเสื้อคอปกเสื้อโปโลนี่เสื้ออะไรของผมมันมีหมดนะครับ
ครับ
เออเอ้ยไม่ใช่
กูเซ็ง
โอ้เสียฟาร์ม
โอ้โอ้
เสียฟาร์ม
ครูบาอาจารย์ผมเสื้อครูบาอาจารย์ของโกเซมฟาร์มนะครับต้นเหล่าผมนะครับเออเออกูนึกว่ามึงใส่เสื้อจอนนี่นะอ๋อ
สีแดงคือกัน
อ๋อน่ะสีแดงเหมือนกันครับต้นเหล่าต้นเหล่าเอ่อบูชานะครับอ่ามันเคยมาหาผมที่ทุ่งนานะครับมากินมานอน
ตาลาย
แล้วผมก็เห็นน้องมันแบบ คือคือมันรักและศรัทธามันมีแนวทางความคิดว่าอยากเป็นเหมือนพี่จอนนี่มีไอดอลเป็นพี่จอนนี่มือปราบ หลังจากนั้นผ่านไปอีกช่วงประมาณอีกห้าหกเดือนผมมีผมมีแผนอยากจะทำหนังผมก็เลย cast นักแสดงนะครับ cast นักแสดงที่มาร่วมงาน ผม cast มาสองคนนะครับ หนึ่งหนึ่งคือคนนี้เออผม cast มาสาสามคนมี มีแทนกกกล้วย แล้วก็มีบอกภาคกันเอาไปให้มันเห็นหนายน้อยนึงเลย <laughs> ยังมาตายยังอยู่ยังมาตายสองไอเชนจังสายจวดบอกภาคนั้นแห้งน่าสงสารอยู่อยู่ชลบุรีวะแต่ความตั้งใจมันครับรถสิบล้อรับจ้างอยู่ชลบุรี ครับครับไอครับอ่าบอกนั่นนะครับไอครับไอทายวันไหนครับผมเห็นยังบ่เป็นนะครับเอาสิมึงเอาเสือตัวนี้ที่มึงส่งมาไอ้มึง ทักมันก็ inbox มาเออโอเคมามันเดินทางมาจากชลบุรีส่วนอันนี้ก็เดินทางมาจากอำเภอวารินชำราบบ้านอยู่บ้านไหนก็นะ
หัวขยุ่งครับ
บ้านห้วยขยุงนะครับเออจากวันนั้น มาด้วยกระเป๋าหนึ่งใบพร้อมมอไซค์ยี่ห้อยังนะ
เวฟร้อยสิบครับ
เวฟห่างๆร้อยยี่สิบห้าวันนั้นนะครับทุกมื้อนี้กระเป๋าหาย มอไซค์ค่าบูกับพัง กวนยี่ประเทศพังหายไปดิ ชัวร์อีดี เออวันนั้นมันมาแบบมึนๆงงๆแต่วันนี้ขอขอสกู๊ปขอสโคปมาที่ตัวไอตัวน้องมันหน่อยครับมันครบรอบ อ่า อ่าวันนั้นมันมาเฮ็ดหยังกับบ่เป็นเออถ่ายกล้องเขากล้องกับบ่กล้านะฮะเขากล้องกับบ่กล้าถ่ายทำหยังกับบ่เป็นนะแต่ มันมีตัวละครตัวหนึ่งที่โผล่เข้ามาในในเรื่องที่เขา วันนั้นไม่น่าเชื่อว่าวันนี้เขาจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ อยู่ดีเขาโผล่มาอีกหนึ่งตัวละคร ตัดฟุบพาไปนี่ อ้าวมาย้อนกลับมาถามที่แรกมึงมาเห็นไอ้เรามึงจากโบเป็นไผจังไง
บ่ครับ
บอยเนาะ
บ่บ่ฮู้เลยครับ
เรางงว่าว่าไอ้เราไอ้เจ้านี่เอาเอาผู้นี้มาเห็นอย่างงงว่าที่แรก
งงครับ ว่ามาเห็นอันซันไฮโลก็ อ๋อมาซันไฮโลแล้วก็ตำรวจไล่ซื่อๆครับ
เออ
เอาไปเอามาแล้วก็
ตอนนั้นก็เริ่มเด็กทักทายไอ้เรายัง หรือหรือคุยอยู่แล้วหรือเราเราบ่คุยนำเรายิงหมดนี่ยังไง
ทักทาย เมาจนไปส่งอยู่เถียง
มือแรกเลยเนาะ บอกคุยอะ อ่าถามมากันดิมือแรกมึงพอไอ้สาธิตเป็นไงมึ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 งได้คุยกับไอ้เราอยู่บ่
มื้อ มื้อแรกเห็นแต่โกยลงรถมาก็ย่างกางเกงบ้าแม่นผู้ใดวะได้ยินแต่ว่าได้ยินแต่ว่ามือฮีโร่คือกันครับ
มือเราเหมือนกันเหรอ
ว้าคนย่างแบบว่าสิสั่นฮีโร่กิน
ตาแตกซะ
เป็นที่มาของสาธิตตายตำนะครับเนี่ยหลังจากนั้นครับพี่น้อง ครับมาหามาทางไอ้จอนนี่นี่ครับน้องมันก็ได้รับโอกาสนะครับจากหลายๆคนที่ร่วมงาน บักนี่
โอ้ได้
ถ่ายแค่ teaser ที teaser ตัวแรกตอนนี้ก็เกือบห้าล้านวิวนะครับ
ตายจ้ะ
teaser จวดนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดู teaser ย้อนกลับไปดูนะเมื่อหนึ่งกับหนึ่งปีกว่านะครับเกือบสิบล้านวิวนะสิบเจ็ดล้านวิวหรือยี่สิบเจ็ดล้านวิวเนี่ยนะครับเป็นที่มีกระแสโด่งดังในโซเชียล YouTube มากนะครับจวด The Series นะครับ หลังจากนั้นปุ๊บผมก็เลยสิเริ่มเฮ็ดหนัง ก็เลยถามมันว่าเอิญมันมาอีกมันก็มาทีนี้มันมามันก็ขี่มอไซค์มานี่แหละครับ มารวมตั้งแต่มื้อนั้นครับก็มาเป็นน้องฮักบักนั้นก็ลาออกจากงาน กลับมาด้วยแบบบ่รู้เลยว่าเส้นทางของชีวิตจะเป็นแบบใดจังใดก็มีแต่สิ่งหนึ่งที่อ้ายจอนนี่บอกว่ามึงสู้เอาเด้อน้อง อ้ายสิบอกว่าช่องทาง รายได้มันสิมาแบบใดจังใดเฮ็ดเอาเฮ็ดเอาเฮ็ดเอานะมันก็ทนเฮ็ดจากยอด subscribe แค่ผมกดให้บางทีนะจะเป็นคนที่สามนอกนั้นอาจจะเป็นคนแรกอาจจะเป็นผู้สาวมันหรือมันหรือไผผมก็บ่จักผมคนที่สามส่วนประภาคนั่นนะผมเห็นเป็นคนกดเป็นคนที่แปดนะครับอ่าหลังจากนั้นมันก็เริ่มมาอยู่กลับมาอยู่น้ำผมสามอ้ายน้องมันนี่อ้ายใหญ่นะครับคนดีศีลธรรมนะครับ วัดกับเขาเข้ากันแท้ ซัวป้าน้องซัวบอกนี่ตัดมาหนีมากล้องมานี่อย่าไปอยู่ใกล้มันหลายกล้องเหรอเออ ก็มีพี่สาธิตซึ่งเป็นพี่ใหญ่ที่พาน้องเขาจวดนะครับ ในเรื่องเล่านี่เป็นเรื่องเล่าของความฝันของเด็กน้อยกลุ่มหนึ่งที่ผมเขียนบทเขียนภาพยนตร์ออกมาว่าเป็นเรื่องเล่าของความฝันของเด็กน้อยขี้เหล้านำหมู่บ้านแต่มันมีความฝันถึงแม้ว่ามันสิบ้าบอข้อแตกสะแตกแต่เราถือไทบ้านด่าถือไทบ้านจมแต่มันหูจักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหารายลงหายได้ถือซึ่งมันมีความฝันของมันความฝันนั่นจะเป็นเรื่องเล่าหยังบ่ฮู้ให้ไปติดตามเบิ่งในจวดหานะครับจวดหกจวดเจ็ดผมเสียคือจังบ้านผีปอบเนี่ยแหละ <laughs> แต่หนึ่งนี่นะตอนนี้แท่นกกล้วยยอด subscribe ตอนนี้ก็จะแสน sub จังไดพี่น้องที่เขามากดติดตามเขามาชมคลิปคลิปนี้ผมฝากพี่น้องผมในเด้อครับเด้อด้วยความเคารพกด subscribe กดติดตามให้น้องชายผมแน่น้องมันเป็นคนที่น่ารักนะครับเป็นคนที่น่ารักน้องๆผมที่อยู่น้ำผมคันผู้ใดตอนนี้ที่อยู่น้ำผมล่ะผมอนุญาตให้ถ่ายคลิปและลงคลิปลงโซเชียลที่ติดยี่ห้อกล้วยเสียกหรือติดยี่ห้อเกี่ยวกับศิลปินผมถือว่าทุกคนเขาน่ารักผมอนุญาตบักใดว่าเพอได้อยู่น้ำผมนะครับกะถือว่าดวงศิลป์บ่ตรงกันกับบ่ได้อยู่น้ำกัน ถือว่าเคมีบ่ตรงกันบ่เว้าหลายบ่อธิบายต่อนะครับแต่สองคนนี้ฟังเบิ่งไว้มื้อนี้เป็นวิกฤตโควิดน้องมันอยู่ซ้ำนี่ถ้าเบิ่งผ่านไปอีกดนไปเรื่อยคลิปนี้สิมีมีความหมายย้อนกลับมาอาจจะเห็นแตะกี้นะเบิ่งมันแตะกี้ตอนสอง sub สิบ sub พัน sub หมื่น sub แสน sub มื้อนึงมันอาจจะเป็นล้าน sub หรือหลายล้าน sub ก็ได้ทุกมื้อนี้ครับน้องๆเด้อหนึ่งนี่คืออาจจะเป็นค่ายเล็กๆน้อยๆบ้าบอตามภาษาอ้ายมีอ้ายบ่ได้มีความรู้มาทางเรื่องการแสดงหรือการสร้างหนังสร้างค่ายเพลงสิ่งที่อ้ายเฮ็ดมันคือการให้โอกาสน้องนุ่งการเฮ็ดสิ่งขึ้นมาด้วยความมักม่วนโดยจิตใจเจ้าของเป็นคนมักม่วนอ้ายบ่ได้มีความรู้หยังดอกเฮ็ดไปอ้ายขาดทุนเบิดอ้ายสิบอกให้อ้ายเฮ็ดเพลงมายี่สิบหกเพลงเพลงอ้ายบ่ได้ดังจักเพลงดอกค่ายอ้ายแต่สิ่งที่อ้ายเฮ็ดไปด้วยความม่วนซื่นเฮ็ดหนังอ้ายก็บ่ได้ว่าได้กำไรนะยอดเบิ่งหนึ่งล้าน subscribe อ้ายได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทอ้ายลงทุนถ่ายทำแต่ละภาคบ่ต่ำกว่า สองแสน นะให้น้องๆเข้าใจแต่สิ่งหนึ่งมันคือความภาคภูมิใจที่เฮาได้สร้างคนในโลกดิจิตอลที่ยุค สี่จี น้องลาทุกมื้อนี้โซเชียลมันสร้างรายได้ดีบ่แม่นว่าสิเลาะเล่นสูบม้าแข่งรถหรือเลาะเลาะเที่ยวกินเหล้าสูบซ่าอยู่นำบ้านมีโอกาสเบิ่งไอ้แทนเป็นตัวอย่างหรือเบิ่งบักแทนบักเช่นเป็นตัวอย่างหรือน้องๆในค่ายอ้ายเป็นตัวอย่างมีโอกาสก็ถ่ายเฮ็ดลงคลิปลงหยังไปมันก็สิค่อยเป็นค่อยไปเอาดอกหาคอนเทนต์ดีๆอ่าหาแนวทางเบิ่งช่องศึกษาจากช่องต่างๆอย่าลืมว่าคนเสพ YouTube นี่เป็นพันๆล้านช่องพันๆล้านเอาง่ายๆหลักร้อยล้านช่องอ่ะอ่าเฮ็ดดีๆคอยเฮ็ดอย่าท้อแต่กี้มันเฮ็ดเนี่ยคนเบิ่งมันเจ็ดคนคนเบิ่งมันสิบห้าคนยอด sub ยี่สิบสองคนมันอยู่กับผมที่แหลกเลยนะสองบักนี่อ่ายอด sub บ่ถึงเศร้ายอด sub บ่ถึงสิบทุกมื้อนี้บักนั้นก็เกือบสอง สี่สองแสน sub บางนี้ก็สิกำลังมาแรงกำลังสิขึ้นแสน sub นะก็เพราะฉะนั้นแล้วฝากเป็นกำลังใจให้นะครับนี่คือหนึ่งชีวิตหนึ่งจิตใจหนึ่งการต่อสู้ที่เดินทางที่เดินทางมาหาผมทุกมื้อนี้น้องมันก็มีความสุขกับการที่ได้ใช้ใช้ชีวิตแบบอิสระเป็นเจ้านายเจ้าของอยู่กับอ้ายบ่แม่นอ้ายเป็นเจ้านายได้เป็นแค่เป็นพี่ชายที่น่ารักและแสนดีเออก็อยู่กับอ้ายอยู่กันแบบอ้ายน้องเอออยากตื่นยามใดอยากกินเหล้ายามใดอิสระอ่างานเจ้าของก็คือม่วนซื่นเฮ็ดไปตามที่รูปแบบที่อ้ายสร้างคอนเทนต์เป็นฐานโครงสร้างไว้ให้คือไอ้จอนนี่ด้วยความดีความซัวในตัวตนอ้ายอ่ามันมีให้พี่น้องเฮาได้ติดตามเอฟคนฮักอ้ายก็มีคนถามสีอ้ายก็หลายอ่าเพราะฉะนั้นแล้วนะน้องหลาเนาะขอเป็นกำลังใจทุกคนเบิ่งบักแทนไว้จังไดก็ฝากกดติดตามช่องมันได้เด้อแทนมึงมีหยังเอ่ออ่าคำถามสุดท้ายอ้ายสิถามมึงว่า
ครับ
อืมไอ้อ่า โอ้คำถามนี่ประกาศถามเลยเดี๋ยว พ่อแม่ผู้หญิงเขาสิได้ยิน
ยังบอกสัง
เออว่าถามดีกว่าเออ
หลังใหม่หลังใหม่
เออหลังไม่หลังไม่เอานะครับเฟซสอทอบ้านนอกนะครับ ความรักที่แท้จริงเขาจะเป็นยังไงไปติดตามเอานะครับเออไม่อยากถามหรอกเคยเดินไปแล้วมันบอกว่าลูกพี่ลบออกให้ผมแนวสัน
โอ้ย โคตรกุญแจ
อ่ะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านที่ติดตามช่องแทนกกกล้วยนะครับและช่องทีมงานรถแห่คอยเสียกสาวจอนนี่กองปราบช่องเชนจัง
เปิดเป็นสาธารณะก็
ช่องจอนนี่มือปราบอินดี้ช่องจอนนี่โอ
กูลบไปแล้ว
Official ช่องทุกช่องนะครับที่ไม่ได้เอ่ยถึงทีมงานจอนนี่ทุกๆคนนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า โดยเร็วครับ ขอบคุณครับ